กราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านจ้า ก็มาพบกับช่องนางมารร้ายนะคะ เหมือนเดิมค่ะ มารอรถไฟนะคะ เดี๋ยวเก็บหูฟังก่อน แมวก็ขึ้นอยู่เนาะ แต่ก็ขอขึ้นแป๊บเดียวนะคะเนาะ เพราะไม่มีเวลา เดี๋ยวก็ลงแล้ว รถไฟมาแล้วจ้ะ โอ้โห กราบสวัสดีทุกท่านนะจ๊ะ ทำงานเหมือนเดิม เออ วันนี้ไม่ค่อยเหนื่อย ไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่ก็เลยมาขึ้นไลฟ์นะคะเนาะ เออ พี่ต่ายสวัสดีจ้ะ มาคนแรกเลย สวัสดีพี่ต่ายนะจ๊ะ เออ ช่วงนี้ก็ ภูมิแพ้นะคะนะ เป็นช่วงที่จะเข้าหน้าร้อนแล้ว มันก็จะเป็นพวกภูมิแพ้เยอะ สวัสดีจ้าพี่รอน พี่รอนสวัสดีนะจ๊ะ พี่คณะหมูกรอบสวัสดีจ้า สวัสดีทุกท่านเลยจ้า เหมือนเดิมทำงานจ้ะ ก็ตามหัวข้อเรื่องเลยนะ ลุงป้าสอนลูกได้ดีน่ารักมากนะคะนะ น้องน้ำมนต์เป็นเด็กที่น่ารัก กล้าแสดงออกเนาะ มาช่วยพ่อแม่ขายของ ดีแล้วค่ะลุงค่ะป้านะ เห็นแล้วมันก็ดีต่อใจเนาะ อืม ไม่ต้องไปอะไรกับใคร น่ารักมาก ช่วยกัน สอนให้ลูก เอ่อ ทำมาหากิน สอนให้ลูกขายของ น่ารักอะ สุดยอดเลยนะคะเนาะ เป็นอย่างไรกันบ้าง เป็นอย่างไรกันบ้างจ๊ะ พี่ๆทุกคน นางมารมีเวลาก็ขึ้นไลฟ์นะคะ ขนาดมีเวลานะเนี่ย ทำงานเหมือนเดิม ก็ทำงานเหมือนเดิม แล้วก็ เอ่อ บางครั้งก็ไม่ได้ขึ้น เหนื่อย แต่อันนี้มีเวลาก็ขึ้นหน่อยนึงนะคะเนาะ เห็นพี่แมวขึ้นอยู่ พี่พัน พี่ภูมิพัฒน์สวัสดีจ้า พี่รอนนะคะ พี่มาลัยสวัสดีจ้า พูดไม่ค่อยเต็มปาก เพราะว่ามีคนนั่งข้างๆนะคะเนาะ มหามุนี วันนี้ใส่แว่นเลิศมากเลยครับวันนี้ สวัสดีมหามุนีนะ พิชานัน พี่ พิชานัน สวัสดีจ้า มารก็ไปทุกช่องนะคะนะ ไม่รู้ว่าใครเขาด่ากัน ด่ากันอะไรกัน ไปนั่งที่อื่นดีกว่า ช่วงที่เขาด่ากันว่ากัน เราก็ไม่รู้หรอกมันเกิดจากอะไรกัน <chuckles> ช่วงนี้ ช่วงนี้ทำแต่งานนะคะนะ ก็เลยไม่ค่อยได้ไปดูใคร ใครขึ้นไลฟ์นางมารก็ไปทัก ใครขึ้นไลฟ์เราก็ไปกดเป็นกำลังใจให้ แต่ไม่รู้ก็หรอกว่าเขาด่ากัน <chuckles> นะ พี่หน่อย สวัสดีจ้า พี่เสมือนสุภาพ สวัสดีจ้า สวัสดีทุกท่านเลยนะคะนะ ก็ เอ่อ ไม่มีอะไรเยอะ มาขึ้นให้เห็นว่านางมารก็อยู่ดีมีแห้งนะคะนะ มีความสุข ยิ้มทุกวันให้กับตัวเอง ก็ยังทำงานเหมือนเดิมนะคะนะ วิ่งตามรถไฟเหมือนเดิม สโลแกนยังเหมือน สโลแกนก็ยังเหมือนเดิม สวยรวยและเก่งนะคะทุกคน พี่วิรัตสวัสดีจ้า สเวต กุชชี่คืออะไรวะ วิรัตสวัสดีจ้า พี่มาลัยนะคะเนาะ เราก็ เอ่อ ยังไงอะ เป็นกำลังใจให้เหมือนเดิมนะคะนะ เป็นกำลังใจให้ลุงพลป้าแตนนะคะเนาะ ก็มี เดี๋ยวอีกหน่อยก็จะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาเนาะ นางมารก็จะมีสโลแกนเป็นของตัวเอง ไม่ต้องไปหยุดคนอื่น หยุดที่ตัวเรา หยุดที่ตัวเราอะดีที่สุด เพราะสิ่งที่เราได้รับก็คือความสุข ยิ้มทุกวันให้กับตัวเองนะคะนะ ไม่ต้องไปบอกให้ใครรู้หรอกว่าเราทำอะไร ให้รู้แต่ว่า ให้รู้ว่าเราทำ ว่าเราทำอะไรเท่านั้นเอง บางครั้งเราไม่ต้องไปประกาศให้ใครรู้นะคะนะ เออ มันเหมือนกับเป็น เอ่อ เป็นอะไรอะ เหรียญน่ะมันมีสองด้านเสมอ ทั้งด้านดีแล้วด้านไม่ดี อืม ใช่ไหมทุกคน พี่มิยาวดี สวัสดีจ้า พี่ดู ดูดีโดมนะคะ สวัสดีจ้า พี่วิรัตนะคะ ข้อความโดนลบโดยพี่ หมูกรอบเป็นข้อความไม่ดีแน่เลย <coughs> ใช่ไหม เหนื่อย <sighs> หาวแล้วเห็นไหม ขึ้นแป๊บเดียวจ้า เอ๊ะเอาน้ำมาป่ะวะเนี่ย เราขอกินน้ำก่อน อย่าบอกนะไม่ได้เอาน้ำมา ชีวิตขาดน้ำไม่ได้ เออ อยากถาม เอ่อ ที่เมือง ที่เมืองไทย ที่เมืองไทยเขามีกฎหมายใหม่เหรอ เวลาจะกลับไทยนี่กรอก ต้องกรอกอะไรนะ เอ่อ ต้องกรอก เอ่อ กรอกลงทะเบียนเหรอ ภายในสามวันเหรอ จะกลับประเทศ สำหรับคนต่างประเทศใช่ไหม เขาจะไปกรอกที่ไหนอะ มัน มันเป็น มันเป็น
Het volgende station is Nieuw-Vennep.
มันเป็นกฎใหม่เหรอพี่คะน้า
Station Nieuw-Vennep.
มันเป็นกฎใหม่ใช่ไหม ที่คนต่างประเทศจะกลับไทยเนี่ย อย่าง อย่างนางมารสัญชาติเนเธอร์แลนด์เนี่ย ถ้าจะกลับไทยต้องกรอกใช่ไหม ต้องกรอก เอ่อ ลงทะเบียนใช่ป่ะ ก่อน ก่อนกลับไทยสามวันใช่ไหม แล้วเราจะไปกรอกที่ไหนอะ พี่จอย สวัสดีจ้า ใช่ ข้อความออกแนวทะลึ่งครับ อ๋อ จ้า พี่คณะ พี่อลงกรณ์แช่หลี เงิน เงินคืองาน งานคือเงิน บันดาลสุข ใช่แล้วค่ะ พี่อลงกรณ์ ลำปางหนาวมาก หนาวใช่ไหมคะ ลำปางใช่ไหม โอ้ รักษาสุขภาพนะคะ พี่คณะบอกไม่รู้ครับ ก็ถามคนรู้ไง ได้ข่าวว่าจะต้องลงทะเบียน ก่อนกลับไทยสามวัน จริงหรือเปล่าไม่รู้ ก็เห็นอ่านข่าวเนาะ น้องนางมาร พี่เพียงฟ้าแสนไกล สวัสดีจ้า กับสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะเนาะ ทักทายนะคะ คาซาโนโว สวัสดีจ้า กับสวัสดีพี่ๆแอดมิน แล้วก็ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะนะ เป็นอย่างไรกันบ้าง สบายดีไหม ฝนตกหรือเปล่า พี่เพียงฟ้าแสนไกล สวัสดีจ้า พี่อลงกรณ์ พี่คณะหมูกรอบก็ทักทายกันไปแล้วนะคะเนาะ <coughs> เรื่องที่เขาด่ากันอะไรกันในโลก YouTube มันก็เป็นไปตามวา วาระ มันเป็นวง เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ วงจร มันเป็นวงจร ใครหยุดก่อนคนนั้นชนะ ใช่ไหม อืม ใครหยุดก่อนคนนั้นชนะ ยิ่งไปตอบโต้ มันก็ มันหาทางลงไม่ได้ นะ หาทางลงไม่ได้ ดังนั้นน่ะ เราไม่ต้องไปหยุดที่ใครหรอก หยุดที่ตัวเราเองมากกว่า ถ้าตัวเราหยุดอะ แต่ก็ยังนั่งด่าเราอยู่อะ มันก็ เราก็จะได้เปรียบ เราจะได้เปรียบ เพราะว่าอะไรคะนะ เพราะว่าสิ่งที่เขาพรั่งพรูนออกมาจากปากเขาอะ มันเหมือนกับ เป็นมีดที่ไปปักปก ไปปักอกเขาเอง ทุกวันเนี้ยจะโสดาบันแล้วนางมารนะ <chuckles> พูดไปนั่น อันนี้เรื่องจริงนะ ยิ่งไปตอบโต้ มันก็ยิ่งจะมีแต่ปัญหา อืม ถ้าเราไม่ไปยุ่งเรื่องเขาอะ เขาก็ไม่มายุ่งเรื่องเราหรอก ใช่ไหมทุกคนนะ เห็นมาเยอะแล้ว ใช่ไหมพี่เพียงฟ้า ใช่ ใครหยุดเป็นนางฟ้าใครนะ หยุด เราไม่ต้องไปหยุดใครหรอก หยุดที่ตัวเราเองก่อนดีกว่า เราไปว่าคนนั้นเขาไม่ดี คนนี้เขาไม่ดี แล้วตัวเราเองอะดีแค่ไหนใช่ไหม ตัวนางมารเองก็ไม่ใช่ว่าดีหรอก ปากหมา แต่ถ้าเราไม่ปากหมาเนี่ย เขาก็ไม่ปากหมาใส่เราใช่ไหม เออ จริงๆนะทุกคน ตบมือข้างเดียวมันไม่ดังหรอก ถ้าเราหยุดเสีย เราไม่ได้ไปกระแนะกระแหน ไม่ ไม่ไปนั่งด่าใคร มันก็ มันก็ไม่มีใครมาด่าเราหรอก บางครั้งเรื่องบางเรื่อง เรื่องบางครั้งเราก็ไม่ไปยุ่ง แล้วก็ไม่ด่าแทนใคร เพียงแต่ว่าเรามาเป็นกำลังใจให้ดีกว่านะ ดีกว่ามาด่าแทนเขา มันด่าแทน มันก็ไม่ได้อะไร มันก็ได้แต่ยอดไลค์ ยอดแชร์ หรือยอดคนดู แล้วก็ได้อะไร ได้ความสะใจ เอฟ ซี แม่ๆ บาง บางคนก็ส่งข้อความมาว่าด่ามันเลยลูก คนนั้นมันด่านะ ก็เลยบอกแม่เขาไป ไม่ใช่แม่หรอก บอก เอฟ ซี นี่แหละ บอก เอฟ ซี เขาว่า ถ้าไปด่าเขาอะ มันก็ไม่หยุด มันก็ไม่จบไม่สิ้น มันยิ่ง มันยิ่งทำความโกรธแค้นให้เขาอีก มันยิ่งจะไปด่าลุงด่าป้าเพิ่มมากขึ้น ถ้าเราไม่ด่าไม่อะไร ไม่ไปยุ่ง มันก็ไม่ ไม่มีอะไร มันก็ไม่มีคอนเทนต์ที่จะมาตอบโต้ได้ใช่ไหมทุกคน นี่แหละมันเป็นทางออกที่ดีที่สุด หยุดที่ตัวเราดีที่สุด ถ้าเราเป็น เอฟ ซี ลุงป้าจริงอะนะ เราก็แค่เป็นกำลังใจให้ลุงป้า
Het volgende station is Hoofddorp.
สนับ สนับสนุนสินค้าเขา เป็นกำลังใจให้เขาแค่นั้นแหละ
Station Hoofddorp.
จะให้เรามาด่านั่งแทนด่าอย่างเงี้ย มันก็มีแต่สร้างความโกรธแค้น มีแต่ด่าแล้วก็จะไปลงที่ลุงที่ป้านะนะ แต่พอถ้าเราหยุด มันก็เหมือนเป็น เหมือนเราเป็นผู้ชนะเลยนะ ทุกวันเนี้ย ทุกวันเนี้ยเป็นนางเอก แต่ถึงเวลาด่าก็ด่าจริงๆนะไอ้มารนะ แต่ช่วงเนี้ยมัน มันด่าใครไม่ได้ มันเหนื่อย เหนื่อยที่ทำงานแล้ว แต่ แต่ก็ดูทุกช่องนั่นแหละ ดู บางครั้งก็ไม่รู้หรอกว่าเขาด่าอะไรกัน เพราะเราก็ไม่ได้ไปดูตั้งแต่แรกใช่ไหม ไม่ได้ไปจับจ้อง ไม่ได้มานั่งเฝ้าหน้า ยูทูบ ทุกวันเหมือนแต่ก่อน แต่ก่อนเนี้ยนั่งเฝ้าเลย เขาด่าอะไรเราอะไร เดี๋ยวนี้ไม่ละ จะเข้ามาเฉพาะ ถ้าเราเข้ามาเห็นใคร ใครไลฟ์สด เราก็ไปเป็นกำลังใจให้ ใครไลฟ์สดเราก็ไปพูดเล่นเท่านั้นเอง ไม่มีอะไร น้องก๊อฟสวัสดีจ้า ฝากความคิดถึงถึงพี่บับเบิ้ลด้วยนะคะ พี่มารบอกน้องคิดถึงบับเบิ้ล บับเบิ้ล น้องก๊อฟคิดถึงเด้อ อืม คุณคณะใช่ค่ะ หยุด หยุดกันเก่งค่ะ มา มาด่าคือเก่า ใช่ค่ะ ขุดกันเก่งค่ะ มาด่าคือเก่านะ แต่ถ้าเราหยุดแล้วเขายังด่าเรานะ อันนั้นมัน อันนั้นมันก็เป็นปัญหาของเขาแล้ว ไม่ใช่ปัญหาของเรา ใช่ไหม คือเบื่อ นางมารเบื่อ เบื่อในการด่า ไม่จบไม่สิ้น แต่มันก็สนุกนะ แต่ทุกวันนี้มันไม่สนุก เพราะอะไร เพราะเราไม่มีเวลา <chuckles> พี่ปานีสวัสดีจ้า ถ้านางมารมีเวลาก็จะมาด่า แต่มันไม่มีเวลาที่จะมานั่งด่าใครหรอกไม่เอา เหนื่อย เหนื่อย ต้อง ต้อง ต้องทำ ทำตัวเหมือนลุงป้าเห็นไหม ลุงพลป้าแตนน่ะ เขาด่าเขาว่าเขาก็ไม่สนใจ พวกที่นั่งด่ามันก็จะแพ้ภัยตัวเอง มันก็ มันก็เงียบ มันก็ไม่ด่า มันก็จะไปทำอย่างอื่น เห็นปะล่ะ ทุกวันนี้ใครโดนมากที่สุดอะ นะ ใครโดนมากที่สุดก็ดูกันเอาเองเหอะ บางครั้งก็มีจะกัดกันเอง ด่ากันเอง มารไม่มีอะ ไม่เอาอะ ยิ่งมา ยิ่งมากัดกันเองใน ไม่เอาอะ อยู่อย่างเงี้ยดีแล้ว ไม่ ไม่ไปวุ่นวายกับใครดีแล้ว ถ้าวุ่นวายมากมันก็อย่างว่าแหละ มันก็จะไปสร้างเพิ่มคอนเทนต์ให้เขานะ เออ ที่ไม่ไลฟ์สดก็อยากทำให้เห็นว่าอีมารไม่ได้เข้ามาเอาผลประโยชน์ ไม่ได้ผลประโยชน์ ทำงานค่ะนะ ทุกวันนี้ก็เพียงแค่เป็นกำลังใจให้ลุงพลป้าแตนเท่านั้นแหละนะ กำลังใจสำคัญที่สุดนะคะทุกคน เขาบอกนางมารน่ะไปแล้ว หนีจากลุงป้าไปแล้ว ไม่ได้หนีไปไหนนะคะ ยังอยู่เหมือนเดิม ยังอยู่ที่เดิม
Het volgende station is Schiphol Airport.
เพียงแต่ว่าไม่
Station Schiphol Airport.
เพียงแต่ว่าเราไม่ได้
U kunt hier overstappen
นั่งด่าใครแล้วจะไปนั่งด่าทำไม
richting Dordrecht en voor Breda. Let op dat u bij het in- en uitchecken slechts één pas aanbiedt.
ถ้าคุณ ด่าฉันแล้ว คุณมีความสุข ก็ ด่าไปใช่ไหม
Let bij het verlaten van de trein op het hoogteverschil tussen trein en perron.
แพ้เป็นพระชนะเป็น มารนางมารจ้า
Deze sprinter rijdt verder naar Hoorn-Kersenboogerd via Amsterdam Sloterdijk.
แต่นางมารก็ไม่ได้ แพ้
The next station is Schiphol Airport.
แล้วก็ไม่ได้ชนะนะคะเนาะ
You can change here for
แต่ชนะใจตัวเอง
Dordrecht and Breda.
This Sprinter will continue to
เราเรา ชนะใจตัวเองมากกว่า
Hoorn-Velsen-Bogert via Amsterdam Sloterdijk.
ไม่ต้องไปหยุดใครหรอกหยุดที่ตัวเรานี่แหละดีที่สุด คอนเทนต์น่ะมันทำอะไรก็ได้ เราไม่จำเป็นจะต้องมานั่งด่านั่งอะไรอะไม่จำเป็นหรอก บางคนก็สอนคนนั้นสอนคนนี้ จับผิดคนนั้นคนนี้เอาคนนั้นมาพูด แต่ไม่ได้ดูตัวเองไงอืม ช่วงนี้ก็โดนถล่มเยอะเลยนะ ช่องไหนพี่โดนถล่มอะ แต่ก่อนนี้ก็พูดดีเนาะ เดี๋ยวนี้มัน นะ ดูกันเอาเอง นะ งาม งาม งานท่วมหัว เลยไม่ค่อยมีเวลาใช่ไหม ใช่แล้วพี่คณะเหนื่อย เนี่ยถึงถึงที่ทำงานแล้ว แต่ยังเหลืออีกครึ่งชั่วโมงไง คุยได้ วันนี้มาไวหน่อย ถึงแล้วค่ะ <sighs> งานที่เดิมค่ะ ทำงานที่เดิม เพิ่มเติมที่ตำแหน่งใหม่ เดี๋ยวต้องเข้าไปเอาเน็ตก่อนนะคะทุกคน นี่ก็นี่ขนาดไม่ค่อยมีเวลานะ ยังบางครั้งก็เข้ามา บางครั้งก็ไม่ได้เข้ามา เอฟ ซี ก็เข้ามาถามเยอะนางมารสบายดีไหม ก็เลยขึ้นไลฟ์สักนิดนึงก่อน เดี๋ยวก็ลงแล้วนะคะทุกคน ไลฟ์ไม่นานหรอกเดี๋ยวก็ลง ไม่รู้จะพูดอะไร ต้องอยู่บ้านถึงจะได้คุยสนุก อันนี้ก็มาที่ทำงานนะคะเนาะ นางมารไม่ได้ตกงานนะคะ ยังทำงานเหมือนเดิมค่ะ หน้าใสไร้สิวเหรอ โอเคนะคะทุกคนนางมารก็ขออนุญาตลงก่อนเด้อ เดี๋ยวจะไปหาอะไรกินก่อน เดี๋ยว ว่างๆถ้าอยู่บ้านถ้าทำงานเดี๋ยวถ้าไม่ได้ทำงานเดี๋ยวมาไลฟ์สดอีกนะคะเนาะก็มาชื่นชมป้าแตน อ่าลุงพลป้าแตนนะคะที่สอนลูกได้ดีมาก สอนลูกให้อ่าสอนลูกได้ดีอ่ะเมื่อวานนี้น้องน้ำมนต์ออกมาขายขายของช่วยแม่มันเป็นมันเป็นภาพที่น่ารักแล้วก็น่าเอ็นดูนะคะนะนางมารก็ขอชื่นชมนะคะนะ นี่แหละ สอนเอ่อนี่แหละการการที่เขาปกครองลูกเขาอะสอนลูกเขาอะมันก็จะน่ารักแบบนี้ แล้วเด็กคนนี้เขาเป็นเด็กที่มีสัมมาคารวะนะคะนะ ก็มาเป็นกำลังใจให้แล้วก็มาขอชื่นชมนะคะนะ ทั้งลุงพลทั้งป้าแตนนะคะนะที่สอนลูกได้ดีมากแล้วก็น่ารักมาก นางมารก็ยังเป็นกำลังใจให้เสมอ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านนะคะมีแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใดสมพรปรารถนานะแล้วขออนุญาตลงก่อนนะคะไปหาอะไรทานก่อน เอ่อมามาเวลาก่อนก็จะต้องไปนั่งเช็ครายชื่ออีกเมื่อวานนี้ก็ไม่พลาดนะคะเมื่อวานนี้ผ่านฉลุย ก็ขออนุญาตลงนะคะขอบคุณทุกท่านมาได้แป๊บเดียวมันไม่มีเวลานะคะทุกคนแค่แค่ขึ้นไลฟ์เนี่ยแป๊บเดียวก็ต้องลงแล้วเพราะว่ามันไม่มีเวลาแล้วต้องเข้างานแล้ว ขอบคุณทุกท่านนะคะสวัสดีจ้าไปละ